เอา เอากิน พี่น้อง มันไปสิได้มากินแต่น้ำข้นดีๆได้เดียวแต่แต่คนยางกับตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับมาหลด คนน่ะคนน่ะ น้ำเขียวเขียว น้ำเขียวเขียวมีแต่ปลาพวกนี้มันยังหน่วยหน่วยอยู่ โอ้ยเนาะ ที่บ้านนี่ซุ่มทางไกลกินก็มันสิเป็นจังไดเห็นบ่พี่น้องพุ่นน่ะ น้ำเลิกเลิกเด้ซุ่มอยู่ฟังไกลๆพุ่นก็มี นี่ มาอยู่รอไกลๆ น้ำมันเลิกย่างย่างต่างเลิกได้น้ำอยู่น้ำสี่เมตร น้ำใสใส ตรงนี้ใดนี่น้ำบ่ทันใสปานใดเด้เพราะว่าน้องสาวเราอยากเป็นน้ำอยากออกน้ำเข้มจักหน่อยอยู่ มันเลยเป็นน้ำสีเขียวๆ ช่วงฝนตกหาน้ำจะขุ่นแน่อยู่ประเทศฝนเศร้าน้ำใสปั๊บเลย ใสเร็วๆ มันก็เป็นตะเบิงเลยแหละเนาะ เคยไปเบิงแต่อยู่น้ำวัดนั่นวัดนี้นะตะกี้ไปให้หัวอาหารป่า พาลูกพาหลานไปเบิงนะประเทศเรามาจากของมาเลี้ยงรถ มันก็เป็นตะเบิง คือกัน นี่นี่ ตะปอแต่แปะอยู่เลย โอ้ยมันจะตัวหน่อยตัวใหญ่มันอยากกันกินอาหาร ตุ๊บตับตุ๊บตับอยู่ โอ้ยมือได้ก็ให้อาหารปลาคือเก่าพี่น้องมันเป็นตะเบิง เอาให้มันพอได้เบิงมัน เอาให้พอได้เบิง มามุมทางนี้ก็เป็นบัว ปลาดุกก็ให้แล้ว ปลาดุกก็ให้หัวอาหารแล้ว บัวเฮายำยำกลางเว้นมันสิมันสิหุบเขาดิพี่น้องนี่ ยำกลางเว้นมันสิหุบเขา สิบ่บาน บานแต่ยามมื้อเช้า ตุ๊บตับตุ๊บตับ ทับทิมเพิ่นก็ได้ ญาติกันกินตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับอยู่ฟังเสียงคนนี้พี่น้องนี่ เสียงมากินหัวอาหาร โอ้จะเป็นโผดเนาะ โอ้จะเป็นจะโผดเนาะ